นาทิพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่บัวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตาวีนสวัสดีครับตาวีนี่มาถึงไปนู่นเลย คือถุงน้ำหวานไปถุงหนึ่ง
ขอรู้ที่เขาดิ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับสภาพบรรยากาศภายในสวนอีกแล้วครับวันนี้ผมยืนอยู่ข้างๆสวนถั่วของผมครับนี่ครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับ ยาวจริงๆครับ นี่ครับแต่ละฝักน่าจะ ฟุตกว่าๆครับยังไม่ถึงวาครับ <laughs> แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับสำหรับการปลูกถั่วฝักยาวของผมปีนี้ครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับก็มีตั้งแต่ รุ่นเล็กๆครับแล้วก็มานี่ครับ รุ่นที่โตขึ้นมาหน่อยครับ แต่ประมาณนี้ยังกินไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะไม่อร่อยครับเนื้อมันยังแข็งอยู่ครับ แล้วก็ฝักนี้ก็รุ่นกลางๆครับ นี่ก็จะกินได้แล้วครับหรือว่าใครใจร้อนจะกินไปก่อนก็ได้ครับแต่ว่าเนื้อมันจะแข็งครับถ้าลักษณะนี้ครับ เนื้อจะแข็งๆแล้วเม็ดมันก็ยังเล็กๆอยู่ครับ แต่ที่ขายส่วนมากเขาก็จะประมาณนี้ครับ เพราะมันจะเก็บไว้ได้นานครับ แต่ถ้าจะกินให้อร่อยก็ต้องรุ่นนี้ครับ ได้เนื้อได้น้ำครับ ก็จะได้ความหวานความกรอบครับ นี่ครับ นี่ครับอีกพวงหนึ่งครับนี่ก็ กำลังกินได้เลยครับกำลังอร่อยครับรุ่นนี้ครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้นานไปกว่านี้เขาก็เริ่มจะ ผิวจะเริ่ม ย่นครับแล้วก็จะเริ่มเหนียวครับไม่กรอบครับ คือถ้าแก่กว่านี้ก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้เลยครับก็จะ เนื้อมันจะเหนียวครับ นี่ครับข้างบนก็ มีเยอะเหมือนกันครับ ออกลูกเล็กๆมาครับ ยัวเยียเต็มไปหมดครับนี่ครับไล่ลงมาครับ สำหรับถั่วฝักยาวเอาไปทำอะไรได้มั่งแถวภาคกลางเขาก็จะเอาไปผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดถั่วหรือว่าเอาไปแกงส้มก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคอีสานอย่างผมครับก็ ตำถั่วนี่แหละครับสุดยอดครับอาหารครับ <laughs> ถั่วตำครับตำถั่วครับ กินกับ ปิ้งกบครับพี่น้อง ปิ้งกบปิ้งเขียดครับ หรือว่าจะกินกับปลาหมึกทอดก็ได้ครับยุคนี้ครับตำถั่วครับก็ถือว่าสุดยอดครับกินกับข้าวเหนียวครับ นี่ครับวันนี้ผมก็จะมา เด็ดเอาฝักที่มันแก่ได้ที่ครับเก็บนี่ครับ เพื่อเอาไปทำตำถั่วครับ <laughs> ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่ผมชอบมากครับ ผมคิดว่าเก็บไปสัก 2-3 ฝักก็น่าจะพอกินครับเพราะว่า ฝักมันก็ยาวใหญ่ยาวเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับตอนแรกว่าจะสัก3ฝักครับ ตกลงว่า4ฝักดีกว่าครับ เห็นแล้วก็น่ากินครับอวบๆครับ นี่ครับ หอมด้วยครับถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวเราปลูกเองครับปลอดสารเคมีครับเดี๋ยวผมจะไปตำครับ <laughs> ก็คิดว่าเราไม่ต้องเก็บไปเยอะครับเก็บแค่พอกินก็พอครับเพราะว่าเราปลูกไว้ในสวนครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดครับนึกอยากกินเมื่อไหร่ก็เราก็ค่อยเดินมาเก็บครับ ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นให้เสียวิตามินครับ <laughs> ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ